สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะมา หาเพื่อนนะทุกคนนี่เพื่อนในที่นี่ มัน โดนแฮกรหัสนะครับทุกคน จนมันต้องมาฟาร์มเวลนะครับวันนี้ผมจะมาช่วยมันฟาร์มนะครับพร้อมยังไงวิน นี่มันเวลเท่าไหร่วะ นี่ครับ
ร้อยแปดสิบ
เวลร้อยแปดสิบนะครับผมจะช่วยมันฟาร์มนะครับ นี่ครับ เอาเฮ้ย แรงเกินทุกคนผมต้องเอาอันนี้มาช่วยแล้วทุกคน อ่า ทำอะไรดีวะ คนที่อะไรดี นี่ครับคุณตำรามังกร นี่ครับผมจะมาตำรามังกรช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับเขาฟาร์มเหนื่อยมากครับทุกคนเห็นไหมครับเขาตีอย่างเหนื่อยแล้วเท่าล่ามานะครับ เขาตีจนเขาเหนื่อยแล้วเขาต้องเป็นไปรับ quest นะครับผมต้องช่วยเขาฟาร์มครับผมจะใช้ตำรามังกรใส่ อย่างแรกผมต้องยิง ผมต้องยิงให้เขาฟาร์มง่ายครับ พอเรายิงเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ายิงนี่พอเรายิงเสร็จแล้วไหมครับ แล้วก็ รวบเขาแล้วเราก็พูดพร้อมกันตำรามังกรนี่ครับนี่อะไรนะครับทุกคนเพื่อนผมฟาร์มง่ายขึ้นโอ้โห ผมไปหาเกียนดีกว่าทุกคนผมไปหาแบบเด็กคนฟาร์มก่อน เฮ้ยผมเจอคนฟาร์มผมต้องช่วยเขาฟาร์มก่อน ผมต้องช่วยเขาฟาร์มก่อนผมจะ นี่ครับผมเป็นคนเดียวนะครับ แล้วเราก็รอเขามาตีนะครับนี่ครับเรารอเขามาตีครับนี่ นี่ครับ ไม่นะเขาจะตายแล้วผมต้องปาด skill ช่วย ตูม อ้าว ทุกคน สะเก็ดปลายดาบมันโดน โอ้ my god ไปขับเรือกล้วย แงนอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนนี่นี่มันอยู่ตรงนู้น โย่เดี๋ยว ไอ้จีน่าซื้อนี่ วันพีซเดี๋ยวเดี๋ยว แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ย วิ คนครับเราเป็นเรามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมฟาร์มจนเวลสองร้อยกันดีกว่าครับทุกคนจะเป็นยังไง ไปดูกันครับไปดูทุกคน ถ้าใครถามว่าทำไมผมไม่ลงคลิปเลยผมตอบสั้นๆครับ ผม ติดเกมครับ เกมอะไรน่ะเหรอ วาโลแรนต์ครับ ครับ ผมเลยไม่ค่อยมาทำคลิป
ครับ
ไอ้เบอร์สองร้อยแล้ว สองร้อยหนึ่งด้วยมาทุกคน คอนเทนต์ผมเสร็จละเพื่อนผมฟาร์มนี่ นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไอ้นี่มันแต่งหญิงมัน ผู้ชายนะทุกคนกับดักไปละ